โอ้โหบ่น้อยเด้อ น้อยพี่น้องแต้มแรกเนาะ เฮ้ยตัวนี้ โอ้ยเหยื่อเก่าพี่น้อง นั่นตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ โอ้โห รุ่นนี้เลย เอาตัวนี้โอเคสวัสดีครับพี่น้องเฮา ยามสายพี่น้องแม่น้ำสงครามมื้อนี้ ตกปลากดคือเก่า เหยื่อก็เป็นเหยื่อมักคือเก่าพี่น้อง เบ็ดคือเก่าเบอร์เก้า มื้อนี้เปลี่ยนเป็นเบอร์เก้ามื้อนี้ ปลาตัวน้อยลงแล้ว จุดแรกพี่น้อง วังยาง แกงวังยางพี่น้อง ผักกระโดนต้นเก่าเฮา เอาลองดู เป็นน้ำตื้นแล้ว ธรรมดามันลึกกว่านี้ ลองแถวแถวนี้ก่อน ไปนี่ไปนี่แล้วก็ฝั่งพุ่นน้ำ เหยื่อกับคือเก่าพี่น้องเอ้ย เบ็ดก็เป็นเบอร์เก้าลองมาละท่าบ้าน กดป่องตัวหนึ่ง น้ำพัวดี น่าจะบ่มีปลาดอก มันแปลนโพด มีกระตูใหญ่พี่น้องใส่เป็นกดป่องมาซะละ เอาดึง นี่ตัวน้อยนี่ โอ้โหบ่น้อยเด้อ น้อยพี่น้องแต้มแรกเนาะ โอ้เอา หยุดหยุดเรือก็บ่อยู่ บ่น้อยพี่น้อง ให้เตียวอยู่ แต้มแรกแต้มแรก ไปแล้ว นี่ ดู แต้มสวยเลยพี่น้อง โอเค ดูนี่ ไปทางไหนบ้านนี่
เอาอยู่วะนี่
ฮะ
เอาอยู่วะ
เอามาแล้ว
มาเบรกได้ไหมสัได้อยู่บ่ มาแต่พุ่นเลยทางพุ่นเลยเนาะ
โอ้พอได้กินอยู่
ลงว่าเอามา
บ่เอาได้บ่เอาได้ เอาได้ ขึ้นทางเหนือวังแค้นคุณบ่ น้ำมันมีหลายบ่
บ่หลายเท่าใดได้กูนี่มันก็เบิดละ
พอบ่ได้เปิดเบิ่งน้ำมันแม่น้ำมันแห้งที่เมื่อเลยนี่มันเบิดแล้ว
แต่น้ำมันคนอยู่เอาอยู่
<laughs>
ปล่อยมันไปมันก็ไหล
ละตูพี่น้อง ถ้าน้ำมันบ่เบิดนี่สิฮอดไกลอยู่ นี่น้ำมันเบิด น้ำมันหมด บ่ได้เบิ่งน้ำมัน มันบ่มีเกียร์คือรถยนต์ว่ะ มันสิเป็น จังไดดอก ได้เปิดฝาถังมึงเอา มาเทื่อก็บ่เบิดไหม เอานี่ก่อน โอ้ แย่อยู่ เอานี่เอานี่ สิลงมือ เบิดไตหาแล้วพายบาด คือสิบ่ไหวพายระยะทางเป็นกิโล2 กิโล เมื่อยแล้ว สิลงไปพี่น้อง น้ำมันเหลืออยู่อมเดียวนึง ปลากดแถวนี้มันตูน้อยว่ะ บ่คืออยู่วังแคน อยู่พุ่นมันเป็นน้ำลึกนะ อ่าวใหญ่ กว้าง เอา น้อยอีหลี เก็บไว้ก่อน ว่าดาวนี่ปล่อย มือนี้เก็บแต้ม เอาไหม เฮ้ย นึกว่าใหญ่ สีตกปลา ตอด กระแยงกระแยง สัมปากระแยง มองวังมันก็คักอยู่แล้ว แต่น้ำมันเบิดพี่น้องเขาต้องหยุดเรือ ไปต่อบ่ได้ เอาตัวนี้โอเค ใช้ได้ใช้ได้ เห็นไหม รุ่นนี้สวยๆเลย เอา บ่ติด เอาบ่ติดอีก โอ้ นั่นบาด ลมกาลม ตัวใหญ่พี่น้องปลาหลายอยู่ ก็แย่งครับ ปลาตัวนี้ ข้างแสกเอาอย่างเดียว ปึ๊บปึ๊บไปไปเอา ดูโอ้ รุ่นนี้เลย ยังกำลังดื้อ เอา จึ๊บนั่น น้ำลึกที่ใสๆเงา เหยื่อเก่าพี่น้อง นั่นตัวใหญ่อยู่ตัวนี้โอ้ย ใจฮ้อนโพดใจฮ้อนใจฮ้อน ใจฮ้อน ทำไม จะสวยอยู่ แต่สู้ตัวใหญ่บ่ได้หลุด สู้ตัวหลุดบ่ได้ใหญ่ ตอดตอด มีอาการ ไปแล้ว ตัวน้อยนี่ อุ้ยบดน้อยพี่น้อง ใส่ได้ กำลังสวย เงา ตึ๊บ ตึ๊บ โอ้ น้ำบุกวาบ นึกว่าใหญ่ ย้ายมองเขา ไป โอ้ ปลายังนี่ เต้นขนาดเลย ข้อบ่ ลองนี่กันนะ โอ้ มองปลาเต้น บ่มีอย่างเลยเป็นทรายข้างล่าง กุดน้อย กระแยงซ้ำนะ เอาไปมุกได้ ฮึบเอาขึ้นน้ำตื้นในบ้าน กินกืน แม่นอีหลี คือว่าไง เอาวานดู เอาหนึ่งสอง โอ้คักมูลปึ้งเลยเอาไหม มาพ่อเพิ่นวานแหวได้การ
โอ้ไทยนะครับ มัน ข้ามมองใดที่มันตื่นเนี่ย
มุงตื้นติ พุ่นแล้ว พุ่น ตรงแพพอดี ประมาณเพียงเอิก
ฟังนั่นติ ไว้มาหา
อยู่นี่มันสิเลือกมองนี่ล่ะ
หาวาน ปลาพัน
โอ้ปลาพัน เหที่เนาะ
ที่ครับ แต่มันบ่ได้แล้วปลาพันน่ะ
ได้ปลาอย่างปลาขาว
ใบปลาขาว ปลายังก็เอาปะ ไม่ได้มาแล้ว
แม่นอยู่แล้ว อยู่ในเรือ
ได้
ปลาอยู่ในนี่ ได้จักแกงนี่ละนี่
โอ้ตัวใหญ่วะ
กับว่าไง
โอ้ บ่ธรรมดาตัวนี้แหม
เดี๋ยวพอได้กินขันมาหันว่าหักบ่ได้มา
โอ้บ่ได้ซื้อนะขันมาน่ะ
บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อ
ใส่พวกนี้ โอ้ มันได้ขนาดตัวนี้
เจ้าก็มากันเนี่ย
นั่นดิ
โอ้เขาท่าอยู่
ตัวบ่ใหญ่เด้
ครับได้แกงอยู่
มันตัวหัวปีมันตัวใหญ่อยู่ นี่สิเมื่อเลยนี่
บ่
น้ำมันเบิดว่าสิขึ้นไปพุ่นละน้ำมันบ่ได้เบิ่งน้ำมันจักเทื่อ
เออละ นี่ก็สิโค้งคือกันละนี่ก็เลย เห็นอยู่นี่อ๋อทรงมีหมู่แล้วขึ้นไปจักหน่อยแล้ววะ คือบ่มีผู้ใดเนาะ
ได้ ว่านได้ไปได้เบิดเลยแถวนี้
มีคนอยู่บ่ทาง ข้างบนไหม
มีคนยามขาอยู่พูนอีก 2-3 คน บ่มีไผว่านแหดอก
บ่ มันคือจังน้อยมีหมู่หั่นนะ
โอ้
มีหมู่
ผมมีก็ว่าเป็นหยัง
นั่นเด้เท่าหันดอกเป็นขี้เลียอันใส่ชายยุ่นเด้
<laughs>
หัวใส่คาย
นึกว่ามันใส่ชาย
อ๋อ
ไปเลยเด้อ
มามาเนาะ
ครับ ไปละ
ครับอ่ะโชคดีครับ
ไปเฮา
ปลาซิวกับ
มาเจอพี่น้องทางบ้านสร้าง เป็นเมื่อวานแห่ว่าซั่นเคยมา น้ำสงคราม ลองมาเบิ่งว่าซั่นได้การอยู่หมานอยู่ นี่ก็สิพากลับเลยพี่น้องมัน หิวข้าวแล้วประมาณสักบ่ายๆนะนี่ มาก็10 โมง 10 โมงกว่าๆ เฮาไปบ่ฮอดหมายเฮา ที่คิดไว้ สวยพี่น้อง โอ้ ปลากดปอง รุ่นมก ต่อดี เฮ้ยตัวนี้ โอ้ใหญ่นี่โอ้ย ดึงโบมา โอ้เสียดายดิ หลุดก่อน ฟ้าดึงพน้าบางอัน กินบนแน่นเฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว โอ้ตัวใหญ่ หลุด ปลาหลุด2ตัวแล้วมั้งนี่ เอาแม่ เอาแม่ เอา สวยพี่น้อง แต้มสวยๆ ไก่ตะลิงพี่น้อง มี เอา โอ้ได้เปลี่ยนเบ็ดเปลี่ยนเบ็ด เอา เบ็ดไหม เอาแม่ เบ็ดใหม่ เจอเบ็ดใหม่พี่น้องเอ้ย เก่าบ่ไหวบ่มีเงี่ยง ใส่ตั้งนาน ปลารุดเบิด แม่ไป ไป เอา บ่ใหญ่ พี่น้องปลาเฮา จักแกงคือเก่า บ่เกินนี่ ช่วงนี้ โล2 โลบ่มีละคลิปหน้าเจอกัน ไปเฮา หาดลาด